มันบ่งามขึ้นกับเบิ้งอันนี้ยืนขึ้น นาน
นั่นแก่เสือ
นานอ้าวตรง
เอิ้นโบแน่ไหมเอิ้นโบแน่
นานเราขึ้นขึ้นชกมวย
เอิ้นโบแน่เร็ว
โอ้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 ย
โบมาแม่ โบเตะ นั่นนั่นเอ้า
นั่นมันเตะเห็นบ่มันเตะนานมันเตะเอ้ามือตุ้ยหลุย
เอ้าเอ้ามันเสีย
มือตุ้ยหลุยอ้าวนักกีฬาโลก อ้าว
เดี๋ยวแมวมาอุ้มไปอุ้มแมวเด้อ เอาแมว
เอ้าเตะ
เอาแมวมาอุ้มไป
นั่นแมวแมวแมวนั่นเอาแมวมาอุ้มนั่นนั่นนั่น
ถ่ายรูปไปไหมเอาแมวมาอุ้มเด้อ
น่ะ
เอาแมวมา แน่อย่าดึกติดดิไปเอาแมวมาอุ้มเร็วๆแมวมาอุ้มแมวมาอุ้ม
แม่จ๋า
เออเอาเอาแมวให้อ้ายถ่ายเบิ่งได้ไหมเอาแมวไปหาหาหำผุนเออนั่นอุ้มแมว อุ้มแมวหน่อยแน่
นี่
นั่นหูปลาเห็นบ่เอ้าไปนอนมุงน้ำเลย น่ะอุ้มแมวมาเลย
เฮ็ดเจ้าของอยู่ในหั้น
เห็นบ่มันเฮ็ดน้ำเอ้ามันเฮ็ดน้ำเลย
อ้า ว มันเห็นน้ำเลยอ้าว
เออจะตาย
อ้าวจับขามัน มาตะพี่มัน บ่จับขามันบ่ จับขามันไว้มันทีนี้ มันทีนี้ มาพี่บัดมาตะพี่มาพี่ อุ้มเอามันทีนี้จับขาไว้ อ้าว อ้าวนักกีฬาลม
แม่แม่
เศร้าเศร้าเศร้า
มันใจ
เออมันเศร้าเศร้ามันจะหายเศร้า พ่อละบาทนี่พ่อละ
แม่ แม่แม่ไปจิตใจ
มันสิไต่หัวบ่ สิไต่หัวบ่
เออมาได้ดีวะ
โอ้ย
เพื่อเขาบ่ายเลย พาบ่เดี๋ยวเบื่อให้เยอะเลย
เดี๋ยวมาเขาก็ที่มาแม่เว้ย มันเพื่อนกับพ่อเราทั่วเว้ย โอ้ยร้องมาได้ลืมแล้วบ้าง
แบงแบงกู
เรื่องสุด เพ่งสุดแต่เพ่งสุดเพ่งสุด เพ่งสุดแต่เพ่งสุดเพ่งสุด
แบงกู
เพ่งสุดแต่เพ่งสุดเพ่งสุด
ลองลองลอง
ยุทธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์
ผู้ใดผู้ใดแหละรับตาอยู่โทรทัศน์นั่น
มาเล่า สู่กันฟัง
ฮะ
อยุธยาแต่ก่อนตบมือน้ำตบมือน้ำนี่ยัง
ผู้ใดแหละรับตาอยู่โทรทัศน์นั่น ผู้ใดแหละหัวยังหยองอยู่โทรทัศน์นั่น
แรงดังเมืองทองของพี่น้องเราเกิดไป
ฝุ่นหูหลายอยู่ในโทรทัศน์นั่นเห็นบ่ นั่น หัวเนี่ย
ยกมือขึ้น
น่ะน่ะเดี๋ยวว่ามันยิ้มน้ำน่ะ
เดี๋ยวนี
น่ะเขียวล้อๆน่ะ
้ ที่เป็น เมืองเก่า
เขียวว่อง
เราไทยแผ่นเต่า
ๆโอ้ยเขียวว่อง
คือกระทุกลูกลาน ชาวไทยทุกคนหัวใจเล่าลาน ยิ้มน้ำทีเลยยิ้มยิ้มยิ้ม กระตึกเป้าปาน
ๆเฮ็ดตาหวานได้แล้วเฮ็ดตาหวานใส่มันเนี่ย
แหลกลานวอดวาย
เฮ็ดตาหวานใส่มันแน่เร็ว เฮ็ดตาหวานใส่มันแน่
ตาหวานเลย
เฮ็ดตาหวานใส่มันแน่น่ะ
ตาหวานตาหวาน
เฮ็ดตาหวานแน่เร็วเร็ว
เนี่ยอะไรตาพี่หลอก พี่หลอกเห็นตาแนวไหน
เนี่ยได้เห็นพี่หลอกมันเฮ็ดแนวใดพี่หลอก
มันแลบลิ้นแนวไหนพี่หลอกหนักหนักโรงเรียนมันแลบลิ้นแนวไหนกูตามไม่นาน
มันเฮ็ดแนวใด แลบลิ้นแน่ไหม แลบลิ้นใส่มันแน่ มันสิเฮ็ดน้ำอยู่บ่แลบลิ้นใส่มันแน่เร็ว
เห็นเบิ้งเห็นเบิ้งมันแลบลิ้นบ่หันเห็นเบิ้ง มันแลบลิ้นอยู่บ่แลบลิ้นเบิ้ง
อ่าในตีด้วย เฮ็ดอ่าใส่มันแน่เร็ว
บ่เฮ็ดซ้ำบ่
ว่าว่าแม่กว
ไอ้ตัวหัน ร้องอะไรบ้างหันน่ะ เพียงตัวหัน
ว่าว่าแม่กว
เราเพ่งอ่ะเราเพ่งกันนะเนาะ เราเพ่งอีดอนอีดอนน้ำหลังเนาะ แขนแว่นเอ้ยเห็นกล้วยข่อยบ่ ตบมือน้ำแขนแว่นเอ้ยเห็นกล้วยข่อยบ่ เห็นอยู่อีตู้ออกก่อนอีดอนน้ำหลังป้ายถงหนังน้ำคนป้าแดก แบกป้าโตน้ำคนไหลลิงลิงตกต่างหางสั้นติงดิ่ง ติงดิ่งหมดน้องมาแนงหมดน้องมาแนงมับ ลิงตกต่างหางสั้นติงดิ่ง
เอาละ ไปเถอะ โอ้
ติงดิ่งหมดน้องมาแนงมับหมดน้องมาน้องมาแนงมับนะ
โอ้
จบแล้ว
น่ะ เฮ้ยเอ้ามันกินนมเนี่ยนะเห็นมันกินนมน้ำ อุ้ยมันสิมากินนมแม่น้ำนั่นเห็นบ่ นั่นเห็นบ่ มันสิกินตุน้ำ อุ้ย อุ้ยนั่นเดี๋ยวมันมนกินแล้วนั่นน่ะ นั่นเอ้าเอ้ามันมนกินนมแล้วว่ะเอ้า เอ้ามันมนกินนมแล้วว่ะ
แม่จู
ใส่ตู้เด้กินตู้เอ้ากินตู้น้ำละบาดนี่ เห็นนั่นนั่น ว้ายกินตู้น้ำนั่น ว้ายอยากอาย อยากกินดอกอยากอาย เศร้าเอ้ามันกินน้ำแต่นี่มันกินน้ำเลยนั่น นั่น เอาไว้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  อย่าอายตู่ บ่กินดอก ใส่ตู้เดี๋ยวนี้ มันกินตู้น้ำเห็นบ่ นั่นมันกินตู้น้ำ
โอ้
ไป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  วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ ที่เจ็ด บ้านหก แปดเก้าสิบ
นี่หา
เนี่ยอีกสองสามหมื่นเข้ามาหัวโทรทัศน์
หา
ที่เจ็ดแล้วมันแปดเก้าสิบ
แม่จะไป
เอาไปเสียบเสียบโทรทัศน์ เอาไปเสียบ ไป ไปเอาไปเสียบ นอกโปกใหม่โปก ล่มลายใหม่โปก